สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับคลิปของแนทอีกแล้วนะครับ วันนี้แนทจะพาทุกท่านมาเที่ยวที่สกายวอล์คแม่กะสา อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนี่เองนะครับ สำหรับกิจกรรมวันหยุดของเราในวันนี้นะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีที่ที่จะไปเที่ยวนะครับ แนะนำที่นี่นะครับสกายวอล์คแม่กะสา
ตอนนี้เราอยู่กันที่สกายวอล์คแม่กะสานะครับ
มาเที่ยวชมสัตว์นะครับ มีสัตว์หลากหลายชนิดให้อาหารสัตว์ได้ด้วยนะครับ พาเด็กๆมาเที่ยว พาครอบครัวมาเที่ยวได้นะครับ กับช่วงวันหยุดแบบนี้นะครับ
เคียวหันหน้ามา ทิกเกอร์บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายลูก อย่างอารมณ์ดีจ้ะ เช้า
เมื่อเดินทางมาถึงสกายวอล์กแล้วนะครับ ก็จะมีค่าบริการสำหรับเข้าชมเยี่ยมชมท่านละ 20 บาทสำหรับเด็กเล็กนะครับ จะเข้าชมฟรีนะครับ ตอนนี้ก็เราพาผู้สมาชิกผู้สวนะครับ หรือว่าผู้สูงวัยเดินชมธรรมชาติ เดินชมนกชมไม้สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ เดินเล่นกันเพลินๆออกกำลังกายกันแบบนิดหน่อยนะครับ มาครับทุกท่านเดี๋ยวแนทจะพาไปชมบรรยากาศที่สกายวอล์คแม่สอด หรือว่าสกายวอล์คแม่กะสานะครับ แล้วก็จะพาทุกท่านไปชมสัตว์ในสกายวอล์กนะครับ จะมีหลายมุมเลยนะครับ จะมีโซนของสระว่ายน้ำด้วยสำหรับท่านใดที่มีเด็กก็สามารถนำลูกนำหลาน
มันบืนบืนบืน
มาเล่นสระว่ายน้ำกันได้นะครับ แต่น่าเสียดายนะครับ พอดีแนทไม่ได้เดินไปตรงโซนของสระว่ายน้ำเลยไม่มีภาพและวิดีโอมาฝากนะครับ
ไปยืนบ่ให้น้องไป น้องกดน้องกดน้อง
มันห้อยแล้ว
น้องนะ ป้าเพื่อนเหรอ วันนี้วันนี้สว่าง
แวะถ่ายรูปเก็บบรรยากาศกันก่อนนะครับ เพราะว่านานๆจะได้รวมตัวกันที ก่อนที่เราจะพาไปชมสัตว์ต่างๆในสกายวอล์กนะครับ แอคหล่อกันสักหน่อยนะครับ
น้องนี่
ทิกเกอร์ทิกเกอร์ดูนี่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  ทิกเกอร์ดูนี่นี่นี่
แล้วถ่ายรูปแม่กับว่าแบกกำเลย ไปเลยที่เกอร์
เออแมง
เสียขนาดลูกเสียตัวใหญ่ แตะเนี่ย
นกกระจอกเทศนะทิกเกอร์ มันจะจิกฉัน มันจะจิกฉันเธอ เราจะพาทิกเกอร์ไปดูสัตว์ต่างๆนะครับ ตามมาเลยนะครับ นี่ทิกเกอร์ดูนี่ นี่ตัวอะไรเธอ เธอรู้จักไหมตัวอะไร ระวังนะหูแหลมนะ เอาอีก
ตัวนี้บ้างลูกตัวนี้ไม่ได้กิน ลูกกันวะดู ลูกกันนะเนี่ย
ติ๊กเกอร์ม่วน
เฮ้ยน้องกินไม่ได้ นี่เด้อ เอ๊ะ
อย่าเรียกไปให้แป้ง
เออน้องกินไป เอา
เอ๊ะ
เออหมดไม่ได้น้องนี่เนี่ย อ่ะ จะเอาเองละ มันจะเอาเอง เมื่อตัวเล็กนะลูก เดี๋ยวให้ตัวเล็กนะลูก ไอ้ตัวนี้นี่ เอาตัวนี้มา
มาตัวนี้ลูก
ปล่อยลูกปล่อย จับ เกอร์บอกว่าจับ นี่เกอร์บอกว่าจับ เออ ม่วนนะลูก ตัวนี้ลูกตัวนี้มาไปซื้อสักตัว
อย่าเรียกชื่ออันหนึ่ง
หมวกปีศาจแล้ว
อ่ะยื่นมาอันหนึ่งยื่นมาอันหนึ่ง
หมวกบังตา
น้องน้อยหมวกปิดตาน้องน้อยมาละ
หมวกปีศาจ
อ่ะ โอ้
จับดีๆจับดีๆ
เออ อายายแปง เก
ทิกเกอร์นี่ทิกเก่อร์นี่ลูกพี่จะเรียก
ง
แบะ แบะ มาทิกเกอร์มาดู แบะ อืม เธอไม่กลัวเหรอ ฮะ เธอไม่กลัวแพ้เหรอ แพ้ โอ้ยมันร้องแพ้ เธอทำแบบนี้ทำไม มาดูเต่าจ้า ทิกเกอร์ดูเต่าเร็วทิกเกอร์ดูเต่า
ขี่เต่าเลยก็ขี่เต่าเลย
คิ้วคิ้วหันได้ไหม มันเดินตามเธอคิ้ว อุ้ยฉันกลัว ดูเต่า
ก็ขี่เต่าเลย ก็ขี่เต่าเลย
กลัวค่ะ
มาสองตัวนะลูก
มันกลัวค่ะ คิ้วครบเธอนะคิ้ว คิ้วสู้ก่อนคิ้ว
เกิดหน้าเกิดหน้า
ไปได้ไหมแย่ อย่าเรียบเหนื่อยแล้ว
นั่งไปลูก
ก็จบไปแล้วนะครับกับทริปเที่ยวของวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปของเราจนจบนะครับ อย่างที่ได้บอกกันไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มี plan ไปเที่ยวที่ไหนสามารถมาเที่ยวที่สกายวอล์คแม่สอดได้นะครับ
ไม่ได้
ในบรรยากาศของการเดินเที่ยวชมธรรมชาติชมสัตว์ แล้วก็มีคาเฟ่อาหารเครื่องดื่มให้รับประทานกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปของแนทจนจบนะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ